แมวขาวขนฟูตัวหนึ่งถูกเก็บมาเลี้ยงในห้องเช่าเล็กๆ มันซุกซนชอบวิ่งไปทั่วบ้านขึ้นโต๊ะปีนเก้าอี้ และชอบมุดลอดใต้บันได ที่เจ้าของใช้เก็บของอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งขณะที่มันเดินลอดใต้บันไดอีกตามเคย เจ้าของสาวหัวเราะแล้วเผลอพูดขำๆว่า ขอให้เจอรักแท้ละกันนะถ้ามีโชคจริง วันรุ่งขึ้นระหว่างข้ามถนนไปซื้อของ เธอถูกรถจักรยานยนต์คันหนึ่งชนเบาๆจนล้มลงบนพื้น เจ้าของรถหนุ่มหน้าตาซื่อๆรีบวิ่งมาช่วยเธออย่างตกใจ พร้อมขอโทษไม่หยุดมือที่ยื่นมาให้จับนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด ดวงตาเต็มไปด้วยความจริงใจที่ไม่ค่อยได้เจอในโลกวุ่นวายใบนี้ จากบทสนทนาสั้นๆนำไปสู่การแลกเบอร์โทร และไม่นานหัวใจสองดวงก็ค่อยๆผูกพันกันแนบแน่น เจ้าของสาวนั่งมองแมวขาวนอนเกลือกกลิ้งใต้บันไดอย่างอารมณ์ดี แล้วกระซิบเบาๆว่าคราวหน้า ขอให้ถูกหวยด้วยนะ แมวขาวหาวอดเหมือนไม่สัญญา กดไลค์คอมเมนต์และอย่าลืมชวนแฟนมาดูแมวที่ห้องละ